สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชีมาเยี่ยมคุณยายนะคะ คุณยายที่เคยไปดายหญ้าที่วัดไปช่วยแม่ชีปลูกผักนะคะ วันนี้คุณยายไม่สบายนะคะ เป็นงูสวัด แล้วก็ เป็นต้อที่ตานะคะ คุณยายเพิ่งออกจากโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลหลายวันแม่ชีก็เลยมาเยี่ยมคุณยาย ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูสวน ที่ทุ่งนาของคุณยาย คุณยายนอนอยู่บ้านที่ทุ่งนานะคะ บ้านสวน อยู่กับลูกๆหลานๆนี่ก็คือสวนหลังบ้านของคุณยายนะคะ เป็นทุ่งนาเป็นพื้นที่ที่บริเวณกว้างขวางมากเลย แล้วก็มะละกอลูกใหญ่มากเลยนะคะ บักฮวงใหญ่เด้อพี่น้อง ที่สวนคุณยายนะคะมี พืชผลทางการเกษตรนะคะ ของกินของใช้เยอะแยะ ลูกนี้ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่า หน้าแม่ชีอีก ใหญ่มากๆเลยนะ ต้องมีคนมาเทียบให้ดู ใหญ่ ใหญ่พอๆกับไอ้ ถังอันนี้เลยนะคะ คือลูกหนึ่งใส่เข้าไปได้เต็มถังเลย สวนคุณยาย มะละกอมีแต่พันธุ์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ละลูกนี้หนักมาก ใหญ่กว่าหัวแม่ชีอีก เห็นแล้วเป็นตาสะออนพี่น้อง อยากให้พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านมาเห็น บักฮวงของคุณยาย สวนคุณยายเข้าไป ลึก ฝั่งนู้นก็ใช่นะคะอยู่ที่เห็นอยู่ไกลๆมีระบบน้ำดีมาก วัน แต่แม่ชีพยายามหาทางเข้าอยู่ ในสระก็มีปลา โอ้โอ้โอ้ โอ้โห เป็น ดอกผักชี สวยงามมากเลย เนี่ยค่ะวิถีชีวิตของ คนที่อยู่ตามไร่ตามนานะคะ ที่มีบ้านสวน ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะมีความสุข อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ตอนที่เราทำ แต่พอเราเห็น ผลผลิตนะคะ ที่ตัวเราเองทำไว้นะคะ เราก็จะชื่นชมแล้วก็มีความสุขมากเลย ดอกผักที่มันใหญ่เนี่ยเพิ่นเขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดแนว หดน้ำมือละจักเทียแม่น้อง
โหดแล้วก็สิคิดพ่อ
<laughs> แล้วได้สิคิดพอ
มือละเทียจนเรามือละมือก็บ่ได้หดมือน้ำ คันน้ำหลายก็
โอ้โหผัก สวยงามมาก
เอาขอขนาดให้ไปให้ผัดก่อน ทำกับข้าว
ทำกับข้าวถวายตอนเช้า คุณแม่นงนะคะ จะเก็บผักคะน้าให้แม่ชีเอาไว้ไปทำ อาหารถวายพระสงฆ์ตอนเช้าด้วย ก็ รับประทาน ร่วมกันนะคะหลังจากที่พระท่านพิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็นแม่ชีต่อแล้วก็ตามด้วยญาติโยมนะคะ รับประทานข้าวด้วยกันนะคะทั้งญาติโยมตอนเช้า ที่วัด โอ้เป็นแต่มีความสุขเนาะแม่น้อง
ขันอยู่ดีมีแห้งกับมีความสุขอยู่
<laughs> กันพวกไข่พวกป่วยเห็นไหม
กันบ่เจ็บบ่ป่วย มันบ่ได้ฉีดยามันก็ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ อันหมูเป็นดอกๆเนาะเป็นตะพัดแซ่บเนาะอวบๆนี่ไหม ผักจริงๆแล้วผักคุณยายเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ว่าแม่ชีไม่สามารถ พาท่านผู้ชมเลาะไปได้หมด เดี๋ยวอีกสักหน่อยแม่ชีก็จะพาแม่กลับแล้วเพราะว่าแม่ก็นั่งนานไม่ได้นะคะ ขึ้นฉายเยอะเลย แม่จะนั่งได้แค่ไม่นาน แม่ชีก็จะพาแม่กลับไปพักผ่อน สุดลูกหูลูกตานะคะ มีแต่ผัก อันนี้ต้นหอม ทำได้เยอะมากคุณยายเป็นคนขยันมากเลยนะคะ ถ้าคุณยายไม่ป่วยเนี่ยโอ้โหได้หญ้าเนี่ยแบบชนิดว่า สะอาดสะอ้านมากเลย แต่ช่วงนี้คุณยายป่วย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคุณยายไม่สบาย เดี๋ยวแม่ชีก็จะกลับวัดแล้วเหมือนกันก็มา ได้นานแล้วสักพักหนึ่งละ ก็ที่นาของคุณยายอยู่ไม่ไกลวัดนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดนี่เองเดินมาก็ได้นะคะ เดินมาแต่ว่าก็ไม่ค่อยเดิน ถ้าเดินก็ใช้เวลาหน่อย โอ้บักแข้งเดือนแม่
แข้งต้นเก่ามั้ง
มะเขือพวง เดี๋ยวคุณแม่ตัดมะเขือพวงให้แม่ชีเข้าไปไม่ได้ ไม่มีรองเท้าบูทเดี๋ยว ขั้นขา มันลื่น มันแฉะ ออกไปก่อนเด้อแม่น้อง
จ้า ออกไปแล้ว เก็บแข่งกันไว้
เออ อันนี้ต้นผักติ้ว ผักติ้วกำลัง ผักติ้วกำลังโป่งค่ะพี่น้อง <laughs> กำลังแตกยอดอ่อน ลมเย็นสบาย บรรยากาศดีดี แต่ชนิดว่าอยากกินอะไรก็เดินเข้ามาเก็บในสวนได้เลยนะคะ มีพริก มีทุกสิ่ง มีทุกอย่างนะคะ ขี้เหล็กก็ยังมี <laughs> มะเขือพวง มะเขือไม่พวงก็มีนะคะ คือเดินเลาะนี่ต้องใช้เวลานาน อันนี้มาแค่แป๊บเดียวก็เลยพาชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ